สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มือนี้แอดก็ได้เดินทางมาบ้านยายนางเนาะค่ะยายนางล้านเปอร์เซ็นต์หรือยายนางเงินล้านเนาะค่ะพี่น้องมาตามแนวทางต่องวดเนาะค่ะพี่น้องว่ายายนางจะมีแนวทาง ตัวใดฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
จะว่า สิว่าผู้อื่นบ่ได้ยินเสียงได้ยินแต่เสียงยายนางก็สิว่า
อันนี้ยัง
ยาดอง
เป็นไดงวดบางเนืองเนี่ยข่อยบอกแล้วข่อยบอกว่า โตเด่นกับโตมาจับคู่มันบ่อันเดียวกันยังมันไปเข้าเลขวิ่ง
เสียมาไว้หลังห้างเปียวพี่จังเตี่ย
เลขวิ่งพันบ่มาจับคู่ใส่หมู่มันนี่แหม
เอาก็ยังว่าโค้งสุดท้ายมันก็เป็นซั่นเนาะสู
แต่ว่าก็สมคำลำลืออยู่ดอกยายนางนี่ เลขวิ่งยายนางนี่ ตั้งแต่มาเกาะติดตลอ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 ดมานี่
วิ่งโพดก็วิ่งเหลียติ
ก็คือ คือบ่พลาดเลขวิ่งนี่ แต่ว่าจับคู่ก็สิมีพลาดแน่ ก็มีงวดพลาดงวดเข้าธรรมดาแต่ว่าเลขวิ่งเราสิบ่เคยพลาดเสียเด้
7 6 2
งวดนี้ก็
6 2
เลขวิ่งนี่ก็
มายืมพอเนาะ
ทั้งบนนี่ก็เด่น 2รอง6
ยันมายืมน้ำเนาะ
7 6 2
เป็นที่จับตามองมากๆเลขวิ่ง
มันยายนางเอาไปใส่หมา
8 6 2
เอาอีหลีเลขวิ่งยายนางนี่บ่เคยพลาดอีหลีเด้ ส่วนมากเขาเจ้าเบิ่งยายนางนี่ก็คือเบิ่งเอาเลขวิ่งเราแหละ
6 2
หามสดเด้อ
7 2 4
เต็มเต็ม
ล่างเด่น9ล่อง8
3ตัว บาทนี้เลข2ตัว 22 24 25 26 27 28 29 2ตัว มันแม่นบ่ล่ะของตัวนี่ โอ้ยก็แม่นตัวเดียวนะเนาะแต่ว่าเขียนใหม่คือเขียนเมื่อวานนี่คำ
บ่
หาหมู่เจ้ามากก็ลุกขึ้นเขาก็ฟ้าวไปอาบน้ำ เจ้าสิมาบ่ให้ถ่ายค่อยกันนะเสียเวลาแม่นบ่
แมนครับผม
นั่น มานี่
ตอนนี้
6 2
คุณยายนางกำลังสิขยายจากตัวน้อยไปเป็นตัวใหญ่นะครับเพราะว่าตัวน้อยแอดไทยแหละมันเหลียวบ่เห็น คุณยายก็เลยสิมาเขียนตัวใหญ่ๆให้วันต่อไป
6 2 6 2 9 2 2 2 4 2
ตอนนี้ก็เป็นนาผลไม้นะครับ แมงมีก็หลาย
อีดีถึงตัว จะได้ใส่อันฮอดอันอีหยังก่อหน้ากากใส่แมงมี2 2 2 4
ที่นากลางมาเกิกหยังเลยนี่ กระช่อนตองมะพร้าวเนี่ยมาสุบดังไว้รด
เอาขสั้นเฮาสิเอาด่างเขียวใส่สิบ่ดีบ่นาย
ถ้าละดังเขียวนี่ก็ดี แต่ว่า
สีด่างเขียวยังยากอยู่นี่ ยายนางเอาสำลีอุดดังอุดหูไว้มันก็บ่มาตอมมากุเขาเราตัว
โอ้ยนอกก็สิเว้าไปทั่วนี่หาก อย่าเว้าเศร้าเว้ารุ่มมันสิไปน้ำเจ้า 25
บ่มีบ่บักพร้าวซุ่มปอกออกจากหน่วยมันแล้วมัน
มาสุกใจนะบ่
กาบบักพร้าวเออ
25 26 27 28 29โอ้ยเลขงวดนี้นะสิเศร้าสลอกคันมาออกนี่
มันใจอันบ่ มันใจคักแล้ว
มัน
วันนี้นี่คันเลขบ่ออกเศร้าเลย
แมน26
โอ้ยมาสร้างว่าแต่ อย่าเรียนนี่มันเขียนบ่สะดวก
27
ทั้งสีแดงทั้งสีเขียนมันก็ตัวหนังสือมันบ่งามเนาะเบิ่งบ่ได้แล้วเนาะ
อ่า
เศร้านี่ล่ะดีแล้วเศร้าเขียน
28 เศร้าเขียนบ่29
นั่งเขียน
นั่งเขียนบ่ได้แล่นเขียนมันบ่ได้
แม่นแล้ว
คือหลายโพดแต่หลักสอง
ลักสองมันติดสองเลขติดสองขั้นสิตัดออกกะย่านมันออกเนาะ
อืม
1 2 3 4 5 6 7โตพุ่นน่ะใครตัวเบาฮอด10เนาะ
เต็มหน้ากระดาษแม่นบ่ยาย
มันมั่นใจนะสองน่ะนาย
วันนี้มั่นใจหลาย
เดี๋ยวมั่นใจ
คิดว่าสองมาแท้
เอาอันนี้เอาเลขกำลังวันใส่เนาะนี่เนาะตัวนี้เนาะ
บ่
บนเนาะ เอาสองตัวซะ ลูกกระโทรมาเอาไปแล้วล่ะ
เป็นหยังค่อยมั่นใจสองปานนั้นเป็นน้ำไปเฮ็ดงานคู่เวียดอยู่บ่
ย่อยบ่
บ่
มันมาวังหนึ่งอันนั้นมาสองดิประมาณหนึ่งมันสิย่างตัวหนึ่งนี่หรือมันสิมีศูนย์ บ่หน้าเนาะ เลขงวดนี้เลขต่ำ
เอามั่นใจย้ายรถเห็นบางวันบางนั้นมันก็เข้าวิ่งอยู่ย้ายเพิ่นว่าเอามาจับคู่ใส่หมู่ซะ
จับใส่ไผ
มันก็เลยบ่ถือจ้อย
โอ้อันนั่นนะบ่
อีหยังบนมัก26
แต่
นี่ล่างด้วยนี่
ล่างมัก16
16เอาสองนี่พ่อมเอา นี่
24 นำ
ล่าง แมนคันบ่มาตัวนี้ก็คือมาตัวนี้
ซุมบ่ขีดเส้นใต้เอาทิ่มเบิดรถบ่
เอาทิมโลด
อ๋อ
มุเจ้าตัดออกตัวตัวไหนมันบ่นั่นก็ตัดออกตัว
เอาวงไว้เลย
บ่ถ้าทาง
วงไว้เลย
FC มักก็ซื้อแม่นบ่
แมน
ทาง FC มัก
เอาไปไว้ว่า คัน6กับ2นี่มาเต็มๆเลยล่ะเพราะว่าคันสองคันลงมาล่างก็คือมานี่มานี่ มา24
ก็พินิจพิจารณาเอาแต่ว่าอย่าสูดดูไหลกระดาษไล่ตา
24 26
<laughs> ปรับกล้องนำอยู่เด้
รับกล้องน้ำอยู่เรื่อยอยู่ตี
เออเออปรับกล้องนำ FC
นี่แล้วได้เท่านี้ล่ะนายเพราะว่าอัน คิดว่าดีเดียวนี่นะคือโพดนี่แม่ก็สิซื้อลอตเตอรี่อีกที่นี่3ตัวนี่ มากตัวนี้หลายที่สุดนี่
72 762นี่ ที่เขียนสองเทีย762
ใส่
มันดิ
เอาบอกว่ามัน8มันบ่แม่นตัวสันเอา8 ใส่
แต่พ่อแม่นเจ้ามั่นใจหลายเจ้าเลยเขียนสองเทีย
862เด้อนี่เด้อ
โอ้ก็
โอ้
ส่งมาลุยซี่หุ่มแต่เนาะมันเนาะมาล้างกลางไก่ไปแล้วที่บ้าน
ขนาดท่านได้กินนี่เราตี
ขนาดท่านได้เป็กนั่นนี่ติ
ที่จริงยายนั่งกับว่าใครกินดอกเราครับพ่อพี่น้องเรากึบเอา
ท่านได้เปกดีว่าซั่น เกือบเตี้ยหน่อยๆเนาะ
สามตัวนี้มัก762เนาะ
จ้า
เอาที่สรุปสู่คนฟัง
เอาสรุป
สามตัวยายนั่งเอาเด่นสักกัน
อืม
เสาร์ที่16เมษายน2565ขึ้น14ค่ำ
อืม
นะครับ ยายนั่งบอกว่าเลขออกเมื่อนี้นี่มีความเปลี่ยนไปได้ว่าเลขบน สีเด่นอยู่ที่2ร่องอยู่ที่6นะครับ ในชุดบนนะครับแล้วก็มาจับ3ตัวให้ก็คือ762แล้วก็862โอ้ยมันคือหม้อมาเลข2นี่ผม
คือหม้อมาติ้นหางเงา
แล้วก็มี724นะครับเลขชุด3ตัวบนที่มีอยู่เท่านี้แล้วก็มาจับ2ตัวแบบนี้มาตัดออกมาเป็น2ตัวบน มี22 24 25 26 27 28 29เดี๋ยวจะ20เติมให้มันพอสเปียง
เดี๋ยวอีกสองตัวแล้วนาย
เดี๋ยวอีก 20กับ 21บ่
00นี่ <laughs> 22ก็ได้เนาะ21เนาะ
นี่ยายนั่งก็เขียนให้เป็นแนวทางซื้อเด้อบ่มักตัวใดก็ตัดออกพ่อพี่น้อง
แมนแม่ป่านะเดี๋ยวแม่คั่วป่า
ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเปลี่ยนไปได้เบิด ออกได้สุดโต
พุ่นเนาะ
บ่มีเลขดับบ่มีเลขตายประเภทกล่องฉลากบ่มี ก็เอาไป วิเคราะห์เบิ่งกันมักกันชอบตรงกับเลขอยู่ในใจของก็จัดไป หมุนอยู่หัน6คนไม่ไปหูจักคนว่าเลขที่ออกตัวใด
แมน ขั้นเขาหูจักเขาก็ปล่อยออกมาทั้งน้องตัวตีพี่น้องเขาเจ้าหลายๆ
ปล่อยออกมาฮอด200,000ตั้งเที่ยยังบ่ถืออยู่
หงายท้องตะพื้ตะพื้
เอาได้บ่หันเลขวงในงวดนี่หมู่เจ้าได้บ่
เลขวงในบ่ครับ
อืม
บ่มีเลขวงในตอนนี้มีแต่เลขวงนอก
อืม
ในส่วนล่างนะครับคุณยายนางกับเด่นมาที่9ร่องที่8จับคู่นะครับเด่น9ร่อง8แต่ว่ามาให้11นี่มันหมายก็มาจังไดผมก็งงขนาดเลยเดี๋ยวนี้
เอา ก็บ่ งงแล้วเนาะก็มาทางนี้ไปทางนั้นก็ซุบกันก็อันประสานกันเนาะ
นะ บ่ เลขเด่นมันสิมีความหมายหยังสั่นกันว่าจังซั่น
ประสาน มีก็นี่เด้มีตัวหนึงอยู่นี่เด้
โอ้ <laughs> เด่นก็คักมันมีตัวเดียวแต่ 2 9 เอ้า
เอออันนี้ก็มีตัวหนึงอยู่นี่ 8นะ
เอา
เอาเฮ็ดไปทั่วที่นายเพราะว่ามันจักเป็นจังไดมันจับบ่ติดแหมก็ นี่นะ
เอาที่แน่ๆเลขวิ่งนี่เขาแน่นอน
แมน
แต่ผู้ใดที่ไปจับคู่ชนตัวใดก็ให้พิจารณาเอาแต่ว่า
ตัวนี้มาแห้งเด้อนี่ 9กับ
ตัวเก้านี่มาแห้ง
2แมน9กับ2นี่มาแห้ง
เอา2 2 2กับ9นี่มาแห้งหลาย
แมน
6กับ8นี่มาร่อง
แมน
สำหรับ ตัวจับคู่บนนะครับตัวจับคู่ล่างนะครับมี1 1 1 5 1 6 2 4 2 9เน้นไปที่1 6กับ2 4
ตัวใดบ่มีกลมตัดทิ่มเบิดเลย
แน่ เพราะว่ากับแม่ให้เฮ็ดให้เป็นแนวทางซื่อๆเนาะบ่มีผู้ปรึกษาเนาะอยู่ผู้เดียวก็ได้ซ้ำนี่แหละ
กับแนวทาง ครับ ก็เว้าหยอกกันจังซี่นี่ล่ะยายเอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีความเป็นไปได้เบิดล่ะ
อยู่ผู้เดียวก็ได้ซ้ำนี่แล้ว
แต่ขนาดนอนอยู่เฮียนยังฝันว่าได้เก็บเห็ดเนาะ
อันวิ่งซอยแม่แล้วซั่นบ่ฝันบ่งวดนี้
สิว่างไหน
ขอบคุณแม่นางหลาย ๆ ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางดีๆของยายนางเงินล้านหรือยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะยายนางก็ให้ต่องวดแล้วนะคะพี่น้องค่ะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องหวยมันก็มีเขามีรุดมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะยายนางก็ให้เป็นแนวทางแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องคองพารวยและเบนเทนพารวยเนาะค่ะขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะที่ให้กำลังใจแอดกับสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะขอให้พี่น้อง FC ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ